สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อแบบเจาะลึกในเนื้อหาธรรมบรรยายชุด ให้ความดีอยู่ตราบนิรันดร์กันนะคะ เป็นไฟเสียงที่นำเสนอธรรมะในสไตล์ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือสไตล์โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะคะ เน้นเรื่องการทำความดี การพัฒนาจิตใจ แต่ว่าเอ่อนำเสนอแบบเข้าใจง่ายๆ
ครับผม ใช่ครับ คือธรรมบรรยายชุดนี้เหมือนพาเราไปสำรวจหลักการสำคัญสำคัญนะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยอย่างการให้หรือทาน การรักษาศีล ไปจนถึงเรื่องที่เอ่อซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอย่างเรื่องกิเลสในใจเรา หรือว่าการสร้างสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องของอานิสงส์หรือผลที่จะได้รับจากการทำความดีด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเนอะจากธรรมบรรยายชุดนี้ ว่าด้วยเรื่องการสร้างความดี การฝึกใจ แล้วก็มุมมองต่อชีวิตตามแนวทางพุทธ ที่นำเสนอในรูปแบบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มกันตรงจุดกำเนิดแนวคิดนี้ก่อนดีไหมคะ ที่เรียกว่าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา กับบทบาทของคุณครูแม่ใหญ่ที่พูดถึงในเสียงบรรยาย
ได้เลยครับ
ในเสียงบรรยายก็จะเล่าว่าคอนเซปต์นี้เกิดมาเพื่อให้การเรียนธรรมะมันง่ายขึ้นจริงๆค่ะ คือเข้าถึงได้มีเพลง มีภาพประกอบเรื่องเล่าต่างๆ แล้วก็จบด้วยการนั่งสมาธิ เหมือนเอ่อกลับไปเริ่มแบบเด็กอนุบาล
ครับ
แต่เป้าหมายจริงๆก็ลึกซึ้งนะคะ คือให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต
ใช่ครับ มองอีกมุมก็คือการเอาหลักปฏิบัติทางพุทธศาสนาที่มีอยู่แล้วนี่แหละครับ มาปรับมาเรียบเรียงใหม่ให้มันเข้ากับยุคสมัยทำให้ดูน่าสนใจขึ้นมาหน่อย โดยเน้นย้ำสิ่งที่เอ่อชาวพุทธเราอาจจะทำเป็นปกติอยู่แล้ว หรือบางทีก็อาจจะหลงลืมไป คือสาระสำคัญจริง ๆ ก็คือทำให้วัดเป็นสถานที่ที่คนอยากเข้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็เน้นพัฒนาคนพัฒนาศักยภาพมากกว่าจะไปตัดสินว่าใครดีไม่ดี
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับที่ในเสียงบรรยายเล่านะครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากคำถามว่า เอ๊ะทำไมคนเข้าวัดน้อยลง แล้วก็พยายามหาวิธีที่เอ่อทำให้วัดเป็นพื้นที่สำหรับการพัฒนาตัวเองจริง
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลงลึกหลักการข้อแรกเลยที่ดูเหมือนจะเน้นมากๆในธรรมบรรยายนี้ ก็คือเรื่องการให้หรือทานนั่นเองนะคะ
การที่เอ่อเป็นสากลนะในการพัฒนาจิตใจ ไม่จำกัดศาสนาด้วยซ้ำไปครับ มีอ้างถึงแนวคิดสากลอย่าง sharing is great ด้วยนะ เพื่อจะชี้ว่าการแบ่งปันมันเป็นพื้นฐานที่ดี
แล้วการให้นี่มันครอบคลุมถึง
อะไรบ้างคะ นอกจากให้สิ่งของ
โอ้กว้างมากครับ ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุเลย คือรวมถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วย เช่นกำลังใจ ความรัก ความเชื่อมั่นให้กันอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆที่เน้นย้ำเลยนะครับ คือการให้อภัย ในแหล่งข้อมูลนี้จะชี้ว่า แม้เราทำดีแล้วนะ แต่ถูกเข้าใจผิด ถูกวิจารณ์ ก็ยังต้องแบบว่าตั้งมั่นทำดีต่อไปเพราะเราเข้าใจเป้าหมาย
อือหือ
แล้วก็ระลึกถึงความเพียรของพระพุทธเจ้า ที่ท่านสั่งสมบารมีมานานมากกว่าจะตรัสรู้ ดังนั้นการให้เนี่ยมันเลยเป็นการฝึกใจเราให้เปิดกว้าง ไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นด้วยครับ
แล้วดูเหมือนว่าการฝึกเรื่องการให้เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นรากฐานสำคัญเลยที่จะนำไปสู่การทำความดีที่มันใหญ่ขึ้นไปอีก อย่างในเสียงบรรยายมีการพูดถึงกิจกรรมกฐิน สามหมื่น วัด ว่าเป็นผลมาจากการปลูกฝังเรื่องการให้แบบนี้
ครับ
จนมันกลายเป็นนิสัย เป็นเหมือนเออสารตั้งต้นที่ทำให้คนพร้อมจะทำบุญใหญ่ ๆ หรือทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมากขึ้น
ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก หลักการก็คือมองว่าการให้เนี่ยมันเป็นการฝึกสละความตระหนี่ออกจากใจ ซึ่งความตระหนี่นี่ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง พอมันสละออกไปได้ ใจก็จะรู้สึกโปร่งเบาขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีพอที่จะแบ่งปัน
ค่ะ
มันเป็นการยกระดับจิตใจ ซึ่งผลตอบแทนในทางธรรมหรือที่เราเรียกว่าบุญที่ได้กลับมาเนี่ย ถูกมองว่ามีคุณค่าสูงส่งกว่ามูลค่าของวัตถุที่เราให้ไปเยอะเลยครับ
พอพูดถึงเรื่องกิเลสในเสียงบรรยาย มีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะ ที่บอกว่าเศรษฐกิจอยู่ที่ใจ ถ้าใจเรามองว่าดี มันก็ดีไปหมด ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับการขายของออนไลน์ที่แบบบางคนทำยอดขายได้เยอะมากๆ เป็นร้อยล้านในวันเดียวอะสะท้อนว่าจริง ๆ แล้วคนมีกำลังซื้อนะ ถ้าถูกใจหรือเห็นคุณค่าก็พร้อมจะจ่าย
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะว่าเป็นการหยิบยกปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจมาอธิบายหลักธรรมเลย ในเสียงบรรยายก็จะเปรียบเทียบว่า หลักการนี้มันดูคล้ายๆ กับการทำบุญนะ คือคนพร้อมจะจ่ายหรือทำบุญเมื่อเห็นคุณค่า แต่มีความต่างที่สำคัญมากคือ แรงจูงใจเบื้องหลัง
แรงจูงใจเหรอคะ
ครับ การซื้อของออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากได้ หรือความโลภใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นกิเลส
อืม ค่ะ
แต่การทำบุญในแนวทางที่สอนเนี่ย คือการกระทำที่เกิดจาก เอ่อการสละความตระหนี่ มีเป้าหมายเพื่อขัดเกลาจิตใจเราให้พ้นจากกิเลส เป็นเหมือนการลงทุนทางจิตวิญญาณ ที่มุ่งหวังผลตอบแทนคือบุญบารมี ซึ่งถือว่ามันประณีตกว่า ยั่งยืนกว่า ความสุขที่ได้ของแป๊บๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ากิเลสนี่เองที่เป็นตัวปัญหาสำคัญที่ทำให้คนมองการทำบุญผิดเพี้ยนไปได้
ถูกต้องเลยครับ กิเลสหลักๆ ก็โลภโกรธหลงเหรอ แต่ตัวที่แหล่งข้อมูลนี้ชี้ว่าร้ายกาจที่สุดเนี่ยคือโมหะ หรือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริงนะครับ
โมหะ
ครับ มันจะบิดเบือนการรับรู้ของเราไปหมดเลยทำให้มองผิดเป็นถูกได้ง่ายๆ เช่นมองว่าการทำบุญเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือที่แย่กว่านั้นอีก คือทำให้เกิดการไปตัดสิน ไปวิจารณ์ ไปตำหนิคนอื่น ที่เขาทำบุญหรือเขาทำบุญไม่เหมือนเราอย่างเงี้ย
อือหือ
ซึ่งแทนที่ใจเราจะได้บุญนะ กลายเป็นว่าใจขุ่นมัว สร้างบาปกรรมทางความคิดทางวาจาไปซะอีก
แย่เลยนะคะ แล้วแนวทางที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ เพื่อใช้รับมือกับกิเลสพวกนี้คืออะไรคะ
คำตอบสำคัญเลยครับ คือการสร้างสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
ครับ ความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงขึ้นมาในใจเรา สัมมาทิฏฐิคือการเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มีเหตุมันก็มีผล ไม่มองอะไรสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ไปตีค่าตัดสินคนอื่น เช่น เห็นคนทำบุญเยอะก็เอออนุโมทนาไป เห็นคนไม่ทำบุญก็เข้าใจว่าเป็นเหตุปัจจัยของเขาไป ไม่เอาใจเราไปผูกหรือไปตัดสินว่าเขาผิดเขาถูก ซึ่งมันจะทำให้ใจเราเศร้าหมองเปล่าๆ
ค่ะ ค่ะ
การมีสัมมาทิฏฐิเหมือนเรามีเกราะป้องกันใจ ไม่ให้หลงไปตามกระแสกิเลส และก็ช่วยให้เราเลือกที่จะคิดพูดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องเป็นประโยชน์จริงๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องฝึกรู้ทันความคิดตัวเองอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้กิเลสมันเข้ามาครอบงำจนทำอะไรที่ไม่ควร ทีนี้นอกจากเรื่องการให้ทานกับการมีสัมมาทิฏฐิแล้ว การฝึกฝนตนเองด้านอื่น ๆ ที่พูดถึงในเสียงบรรยายก็สำคัญเหมือนกัน คือเรื่องศีลกับการเจริญภาวนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งสองส่วนนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆในการพัฒนาตัวเองตามแนวพุทธศาสนา และในธรรมบรรยายชุดนี้ก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ
อย่างเรื่องวันพระแล้วก็การรักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปดนะคะ ในเสียงบรรยายบอกว่าเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา หรือคุณครูแม่ใหญ่เนี่ยส่งเสริมมาตลอดเลย จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็รับรู้กันมากขึ้น มีแจ้งเตือนตามสื่อต่างๆด้วยนะคะ
ครับ เรื่องศีลอุโบสถนี้มีหลักฐานอ้างอิงในพระไตรปิฎกชัดเจนเลยนะครับ ในอุโบสถสูตร พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลแปดประการนี้ไว้ว่า มีผลมาก มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการได้ครองสมบัติจักรพรรดิหรือทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดในโลกซะอีก
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะว่าคนที่รักษาศีลแปดอย่างเคร่งครัดเนี่ย เขาจะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังมากๆ ลดละการเบียดเบียน ทำให้ชีวิตปลอดภัยจากภัยเวรต่างๆ แล้วก็ไม่ถูกติฉินนินทาด้วย แล้วเมื่อละโลกไปก็ย่อมมีสุคติเป็นที่ไปแน่นอนครับ
ในเสียงบรรยายมีตัวอย่างวิธีสอนเรื่องศีลให้เด็กๆด้วยนะคะ ดูน่ารักเข้าใจง่ายดีค่ะ เป็นบทสนทนาเป็นเพลง เกี่ยวกับนิวรณ์ห้าหรือสิ่งที่มันกั้นความดีนะคะ
ครับผม
แล้วก็การละเว้นบาปในวันพระ เช่น ไม่ไปยิงนกตกปลา ไม่คิดร้าย ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่สงสัย ไม่หดหู่อะไรแบบนี้ สอนให้เห็นภาพเลยว่าทำบาปแล้วใจมันหมอง แต่รักษาศีลแล้วใจมันใส
ใช่ครับ เป็นวิธีการสอนที่ปรับให้เข้ากับผู้ฟังหลากหลายกลุ่มดีครับ นอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงถึงอนาถปิณฑิกสูตรด้วยนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี ฟังถึงธรรมสี่ประการที่ทำให้ผู้ครองเรือนได้ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้รับชื่อเสียงเกียรติคุณ แล้วก็เมื่อสิ้นชีวิตไปสู่สุคติ ธรรมสี่ประการนั้นก็คือ การบำรุงพระภิกษุสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
ครับ จีวร เครื่องนุ่งห่ม บิณฑบาตอาหาร เสนาสนะที่อยู่อาศัย และก็คิลานปัจจัยเภสัชบริขารยารักษาโรค ซึ่งจะเห็นว่ามันสอดคล้องโดยตรงเลยกับการทำบุญทอดกฐิน ที่การรวบรวมปัจจัยสี่และของจำเป็นต่างๆ ไปถวายพระสงฆ์หลังออกพรรษานะครับ
อ๋อ เชื่อมโยงกันอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าทั้งการให้ทาน การรักษาศีล แล้วก็รวมถึงการฝึกสมาธิหรือภาวนาที่เน้นให้ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายตามแนวทางนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนประกอบของการสร้างบุญบารมี เพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป้าหมายสูงสุดตามหลักพุทธศาสนาก็คือพระนิพพาน การดับสิ้นเชื้อแห่งทุกข์ ซึ่งต้องอาศัยการสั่งสมบุญบารมีจากการทำทาน ศีลและภาวนาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ การทำความดีเหล่านี้จะช่วยชำระล้างกิเลสในใจเรา ทำให้ใจค่อยๆบริสุทธิ์ผ่องใส สงบมากขึ้น จนเกิดสมาธิเกิดปัญญาเห็นแจ้งในที่สุด ซึ่งในธรรมบรรยายนี้ก็จะเน้นเทคนิคการทำสมาธิโดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเป็นสำคัญครับ
มีอีกประเด็นค่ะ เรื่องความรู้สึกปลื้มเวลาทำบุญหรือฟังธรรม ในเสียงบรรยายอธิบายว่านี่เป็นอาการของบุญที่มันเกิดขึ้นในใจเรา แล้วบุญนี้ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ไม่ควรมองข้าม เหมือนคำเปรียบเทียบที่ว่าน้ำหยดทีละติ๋งยังเต็มตุ่ม
ครับ ใช่ครับ เป็นคำอธิบายที่ตรงไปตรงมาดีมาก ความรู้สึกปีติ ความเบิกบานใจ หรือความปลื้มที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ทำความดี หรือได้ฟังธรรมที่ถูกจริตเราเนี่ย มันเป็นสัญญาณบ่งบอกเลยครับว่า บุญได้เกิดขึ้นแล้วในใจณขณะนั้น ซึ่งในทางธรรมถือว่าทุกๆความดีที่เราทำลงไป แม้เพียงเล็กน้อยนะ ก็ล้วนแต่เป็นเหตุปัจจัยที่นำไปสู่ความสุขความเจริญทั้งสิ้น ไม่มีคำว่าสูญเปล่าเลยครับ
แล้ววงจรของการสร้างบุญที่ว่าทำดี ได้บุญ มีความสุข ไปสวรรค์ กลับมาเกิดสร้างบุญใหม่ วนไปเรื่อยๆ นี่มันทำงานยังไงเหรอคะ
ตามคำสอนที่ปรากฏในเสียงบรรยายนะครับ เขาอธิบายไว้ว่าเมื่อเราทำความดีด้วยกายวาจาใจเนี่ย บุญก็จะเกิดขึ้นสะสมในใจเรา ส่งผลให้ชีวิตเรามีความสุข ความเจริญ พอถึงคราวที่เราละจากโลกนี้ไป บุญที่สั่งสมไว้ก็จะนำพาไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือสุคติภูมิ เช่นสวรรค์ ไปเสวยทิพยสมบัติตามกำลังบุญของเรา
ค่ะ
พอใช้บุญเก่าจนหมดก็จุติ คือตายจากสวรรค์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ซึ่งภพภูมิของมนุษย์เนี่ยเหมาะสมที่สุดในการสร้างบุญบารมีใหม่ ก็จะเริ่มวนลูป สร้างบุญทำความดี วนเวียนไปแบบนี้ บุญบารมีก็จะค่อยๆ เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนบาปอกุศลที่เคยทำไว้ ก็จะค่อยๆ ถูกบุญใหม่เนี่ยเจือจางหรือให้ผลได้น้อยลง จนกว่าจะสามารถสั่งสมบารมีได้เต็มเปี่ยม จนบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุด คือพระนิพพานได้ในที่สุดครับ
มีการเล่าถึงกรณีที่คุณครูแม่ใหญ่ เคยกล่าวคล้ายๆทำนายเกี่ยวกับพื้นที่แห่งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะคะ ว่าจะกลายเป็นวัดป่านานาชาติ ซึ่งต่อมาก็เกิดขึ้นจริงๆ อันนี้สะท้อนอะไรคะ
ในบริบทของธรรมบรรยายนี้ก็น่าจะต้องการสื่อถึงผลของการปฏิบัติธรรมนะครับทำให้เกิดปัญญาญาณหรือความสามารถในการหยั่งรู้ มองเห็นการไกลได้ ซึ่งเป็นผลมาจากจิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว มีความสงบ มีความบริสุทธิ์ นอกจากนี้การทำความดีร่วมกันเป็นหมู่คณะมากๆ อย่างเช่นโครงการทอดกฐิน สามหมื่น วัดที่พูดถึง
ค่ะกฐินสามหมื่นวัด
ครับก็ถูกมองว่าเป็นการสร้างพลังความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทำให้พระพุทธศาสนามีความเข้มแข็ง มั่นคง และก็ส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมด้วย ไม่ใช่แค่ความสุขหรือประโยชน์ส่วนตัวเรา แต่เป็นการช่วยกันสืบทอดคำสอน สร้างสิ่งดีงามให้คงอยู่ต่อไปครับ
ฟังดูแล้วการเดินทางบนเส้นทางแห่งความดี เพื่อให้ยั่งยืนยาวนาน ตามเชื่อธรรมบรรยายนี้เลยนะคะ ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างจริงๆค่ะ ทั้งความเข้าใจที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐานสำคัญเลย แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งการให้หรือทาน การรักษากรอบความประพฤติที่ดีคือศีล และการฝึกฝนควบคุมใจตัวเอง คือภาวนา แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำในแต่ละวันแต่พอสะสมไปเรื่อยๆ มันก็ส่งผลให้ชีวิตมีความสุข ปลอดภัย แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นได้จริงๆ
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ ที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความต้องการ ความสับสนวุ่นวายต่างๆ นานาเนี่ย การที่เราได้ลองนำหลักการที่เราได้ฟังจากแหล่งข้อมูลนี้ โดยเฉพาะเรื่องเอมการรู้ทันกิเลส การแยกแยะระหว่างความอยากได้ส่วนตัว กับการทำบุญเพื่อส่วนรวมจริง ๆ และการพยายามรักษาความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิเอาไว้เสมอๆ มันจะช่วยเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เลือกทางเดินในแต่ละวันของเราให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง สร้างสรรค์นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง และก็เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นยังไงบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าจะนำไปขบคิดต่อยอดได้ไม่น้อยเลยครับ